ครับเอก Eakcoding นะครับ วันนี้เรามาติดตั้งจอ Android Mercedes-Benz C-Class C สาม ห้า ศูนย์ E W สองศูนย์ ห้า นะครับ มา เรามาดูกันเลย ครับผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับสำหรับจอ Android Mercedes-Benz RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัว Top Spec นะครับ จอแบบ OEM นะฮะ เนียนกริบแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมาก เอาละนี่คือ Original System มันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เอาละใช้งานเบื้องต้นดู Disney Plus เต็มจอนะครับลื่นไหลมาก Netflix นะครับ A I S Play A I S T V นะฮะ ดูได้โหลดทุกช่อง Joox เต็มจอ YouTube นะครับ Map Navigator นะครับ คำสั่งจอ กล้องถอยหลังนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Apple CarPlay กันนะครับ อ่า Apple CarPlay นะครับ ลื่นไหลมากนะครับผม ครับเสร็จแล้ว ลูกค้าท่านไหนสนใจติดตั้งนะครับ จอ Android BMW Mercedes-Benz Audi ก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ Eakcoding นะครับ มีสาขาทั่วไทยนะครับ ผมหลักๆอยู่ที่ราชพฤกษ์นะฮะ ก็มีที่เชียงใหม่ ขอนแก่น โคราช อยุธยา ศรีราชา สุราษฎร์ และก็ภูเก็ตนะครับ ทุกที่ติดตั้งได้หมดเลยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ